สวัสดีค่ะ ก็มาต่อจากเมื่อวานนะคะ วันนี้เป็นไพ่3ไม้ หรือ3ไม้เท้าก็ได้นะคะ Three of Wands หมายถึงความก้าวหน้า ความสำเร็จการขยับขยาย งานโฆษณา งานประชาสัมพันธ์ หรือการประสานงาน การเจรจาก็ได้นะคะ หมายถึงได้เลื่อนตำแหน่ง หุ้นส่วนปองดอง 3นี่ก็หมายถึงการขยับขยายจาก2ไม้มาเป็น3ไม้ แล้วก็การงานก็เริ่มก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้รับการร่วมมือร่วมใจการประสานงานที่ดีค่ะ 3ไม้ก็โดยรวมก็หมายถึงงานก้าวหน้าแล้วก็สำเร็จนะคะ โดยเฉพาะงานโฆษณา งานประชาสัมพันธ์ การปองดองการของหุ้นส่วนนะคะ อันนี้คือ3ไม้ ต่อไปก็มา4ไม้นะคะ 4 หรือว่า4ไม้เท้าก็ได้ Four of Wands นะคะ หมายถึงความสำเร็จ การลงทุนลงแรงก่อตั้งมั่นคง หมายถึงธุรกิจขนาดย่อม คนรับราชการก็จะมีข่าวดี ได้ตำแหน่งใหญ่โต เป็นโอกาสทองอยู่ในสถานที่ดี หมายถึงการขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะ การฉลองความสำเร็จก็ได้ค่ะ ไพ่สี่ไม้ก็จะหมายถึงการก่อร่างสร้างตัวจนเป็นธุรกิจนะคะ ธุรกิจขนาดย่อมก็คืองานอะสำเร็จไปขั้นหนึ่งด้วยการที่ปักไว้สี่ไม้เป็นคือความมั่นคงนะคะ สี่เสาก็คือความมั่นคงแหละค่ะ หมายถึงว่างานก็สำเร็จเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เริ่มเป็นธุรกิจขนาดย่อมๆเพื่อที่จะเดินเพื่อที่จะก้าวไปอย่างมั่นคงนะคะ สรุปแล้วไพ่โดยรวมก็คือธาตุไม้ก็หมายถึงการงาน การศึกษาและก็ธุรกิจก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่สี่ไม้ก็เป็นธาตุไฟ ไพ่กลุ่มไม้ก็จะเป็นธาตุไฟนะคะ ไฟก็จะเป็นลักษณะของคนที่มีความ